เลือดน้ำเข้มเข้มข้นชาวชลบุรี รักเกียรติรักศักดิ์ศรียิ่งชีวัน ชาวเมืองชนคนจริงน้ำใจ คงมั่นผูกพันรักประชาธิปไตย รังเกียจ
หัวข้อข่าวที่น่าสนใจประจำวันนี้ นายกเมืองพัทยานำทีมติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างถนนข้างวัดกระทึงทองแก้ปัญหารถติดหนุนการท่องเที่ยวโซนจอมเทียนคาดธันวาคมนี้ได้ใช้งานกสทช.จัดอบรมเชิงปฏิบัติการการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลความท้าทายภายใต้มาตรฐานจริยธรรมสื่อมวลชนครั้งที่ 2 ในพื้นที่ภาคตะวันออก อบอุ่นและเรียบง่ายคณะผู้บริหารเมืองพัทยาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดนายสุวัชชัยอัญชลีวิวัฒน์หรือว่ากูใช้อายุครบ 82 ปี ติดตามรายละเอียดของข่าวได้จากทีมข่าว Sophoncabletv
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวท้องถิ่นประจำวันกับ Sophoncabletv นะครับ
ครับ
วันนี้พบกับผมธนวัฒน์ ตาลทองและคุณยุคนธรรื่นภักดิ์ครับ
จากนั้นก็เป็นความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นนะครับหลายเหตุการณ์เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกของเรานะครับวันนี้ครับอำเภอวรมงครับก็ได้มีการเปิดโครงการอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปี 2568 ที่ศาลาประชาคมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอประมุงนายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอประมุงเป็นประธานเปิดโครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอำเภอประมุงประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันชาติวรรณพรามปลัดอาวุโสอำเภอประมุงกล่าวว่าโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อพัฒนาและยกระดับทักษะความรู้ด้านการบริหารจัดการภัยพิบัติให้แก่สมาชิกอาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนในพื้นที่ให้สามารถปฏิบัติงานได้ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทั้งในด้านของการเฝ้าระวังการระงับเหตุและการดูแลความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว การอบรมประกอบไปด้วยการบรรยายการสาธิตการฝึกภาคปฏิบัติรวมถึงการฝึกในสถานการณ์จำลองโดยมีวิทยากรจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรีเมืองพัทยาโรงพยาบาลพัทยาปัทมคุณและสถานีตำรวจภูธรบางละมุงเข้าร่วมถ่ายทอดความรู้โดยมีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน 150 คน ถ้าพูดถึงเรื่องของภัยพิบัติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นมานะครับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับต้องเรียนรู้ในด้านของการป้องกันนะครับ
ใช่ต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างเสมอนะครับ
ใช่ครับ
มาทางด้านของนายกเมืองพัทยานายประเมศงามพิเชษฐ์นำทีมคณะผู้บริหารลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างถนนข้างวัดกระทึงทองนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรและสนับสนุนการท่องเที่ยวในโซนพื้นที่จอมเทียนครับ นายประเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยานายบรรลือกุลวณิชประธานสภาเมืองพัทยาสมาชิกสภาเมืองพัทยาและคณะทำงานนายกเมืองพัทยาลงพื้นที่ไปยังบริเวณข้างวัดใหม่หาดกระทิงทองจอมเทียนนะครับเพื่อติดตามการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมท่อระบายน้ำระยะทาง 453 เมตรหลังจากทวงคืนเป็นพื้นที่ทางสาธารณะที่ถูกครอบครองมาหลายสิบปีเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันในการสัญจรนะครับแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดอำนวยความสะดวกส่งเสริมการท่องเที่ยวพื้นที่จอมเทียนนายประเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยากล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการปรับภูมิทัศน์ทางเท้าและวางท่อระบายน้ำบริเวณชายหาดจอมเทียนขณะนี้ดำเนินการตามแผนอย่างต่อเนื่องโดยบริเวณด้านข้างวัดกระทิงทองระยะทางประมาณ 453 เมตรได้เพิ่มเติมเข้าไปในโครงการดังกล่าวแล้วนะครับหลังจากได้รับความร่วมมือจากประชาชนที่รุกล้ำพื้นที่สาธารณะซึ่งยินยอมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปแล้วครับเพื่อให้สามารถดำเนินการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมท่อระบายน้ำได้ในคราวเดียวโดยที่ไม่ต้องรอของงบประมาณใหม่ปัจจุบันโครงการยังคงเดินหน้าต่อไปตามกรอบเวลาในการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กยาว 453 เมตรนะครับความกว้างถนน 4-5.0 เมตรพร้อมกับวางท่อระบายน้ำ HDPE ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 1.5 เมตรเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ใช้สัญจรลดปัญหาการจราจรติดขัดรองรับการเจริญเติบโตของการท่องเที่ยวในพื้นที่จอมเทียนและอำนวยความสะดวกนะครับต่อผู้ที่จะมาทำบุญที่วัดหาดกระทิงทองซึ่งตามกำหนดสัญญาการก่อสร้างโครงการดังกล่าวจะแล้วเสร็จในเดือนธันวาคมนี้ครับแต่ถ้าหากว่าผู้รับจ้างดำเนินการเสร็จก่อนกำหนดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนายกเมืองพัทยายังกล่าวเสริมนะครับว่าหากถนนเส้นนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จจะปรับให้เป็นถนนวันเวย์เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการเดินรถซึ่งโซนจอมเทียนถือว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับความนิยมในด้านการท่องเที่ยวสูงนะครับถนนเส้นดังกล่าวจะช่วยการระบายรถแก้ไขปัญหาการจราจรได้เป็นอย่างดีโดยจะเชื่อมต่อกับถนนจอมเทียนสาย 2 ซึ่งเป็นถนนที่มีความกว้างการระบายรถออกก็จะมีการ ทำได้ดีขึ้นนะครับบรรเทาปัญหาการจราจรเพื่อความปลอดภัยและความคล่องตัวในอนาคตได้ต่อไปส่วนถนนสายชายหาดจอมเทียนนะครับเมื่อมีการก่อสร้างโครงการปรับภูมิทัศน์แล้วเสร็จก็จะปรับให้เป็นถนน two way ที่สามารถวิ่งสวนกันได้ดังเดิมครับ
ครับก็ตอนนี้ก็ไม่ติดขัดอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าโครงการนี้เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์ ทางเท้าแล้วก็ ทำท่อระบายน้ำทั้งจอมเทียนเลย ประมาณ 2,600 เมตรนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ เป็นส่วนของข้างวัดกระทิงทองนะครับประมาณ 450 เมตรซึ่งเราก็ถือว่าเป็นอยู่ในโครงการเดียวกันนะครับหลังจากที่ได้ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนที่มาลุกที่เป็นทางสาธารณะแล้วเนี่ยเขายินยอมออกไปแล้วเนี่ยก็เลย ปรับโครงการเดิมที่ไม่ได้ทำเรื่องตรงนี้ใส่เข้าไปด้วยเพื่อที่จะ สะดวกในการที่จะดำเนินการทีเดียวโดยไม่ต้องไป ของงบประมาณใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยโครงการก็ดำเนินการไปนะครับไปตามเวลานะครับซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนธันวาคมหมายถึงว่าทั้งหมดทั้งโครงการเรานะครับแล้วก็มีเรื่องของท่อระบายน้ำด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ต้องขอบคุณทาง ท่านเจ้าอาวาสด้วยนะครับที่ได้มาช่วยกันติดตามแล้วก็ทางท่านรองนายก ที่ดูแลที่เนี่ยนะครับท่านรองกฤษณะนะครับแล้วก็มีทางสมาชิกสภาเมืองพัทยาเขต 4เนี่ยที่ คิดว่าพื้นที่ตรงเนี้ยจริงๆเนี่ย ก่อนหน้านี้มีร้านค้ามาปิดไว้ซึ่งประชาชนทั่วไปนึกว่าเป็นทางของเอกชนเป็นที่ของเอกชนพอหลังจากที่เรามาตรวจสอบแล้วเนี่ยว่าเป็นพื้นที่สาธารณะก็เลยเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนนะครับที่จะมาดำเนินการในการที่จะ ให้ทำเป็นทางเพื่อที่จะทะลุไปที่จอมเทียนสาย 2และหลังจากเนี้ยนะครับเมื่อโครงการเสร็จแล้วเนี่ย ถนนจอมเทียนริมชายหาดก็จะปรับกลับมาเป็นทางสวนทางกันเหมือนเดิมนะครับและทางนี้นะครับซอยวัดกระทิงทองซึ่งมันเป็นซอยที่ไม่ได้กว้างมากนะครับประมาณ6 เมตรก็คิดว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ในการสัญจรที่คล่องตัวก็จะทำเป็นวันเวย์ซึ่งจะเป็นวันเวย์จากทะเลลงไปพัทยาสาย 2นะครับก็วันนี้ก็มาติดตามกันครับว่างานคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะกำชับทางผู้รับจ้างด้วยนะครับให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จให้เป็นไปตามสัญญาครับ
ถ้าหากว่าเป็นไปตามแผนคาดว่าเดือนธันวาคม
อืม ครับ
2568 จะได้ใช้ถนนเส้นใหม่เส้นนี้แน่นอน
โอ้
แต่ถ้าหากว่าดีกว่านั้นคือ
ครับ อืม
ทำเสร็จก่อนกำหนด
ครับ
ก็อาจจะได้ใช้ก่อนอาจจะมีข่าวดีในเร็ววันนี้
อา ถูกต้องครับเพราะว่าก็ปลายปีอย่างที่เรารู้กันนะครับเป็นช่วงของ
ครับ
High Season นะครับนะฮะทั้งคนไทยและก็ต่างชาตินะครับเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่พัทยาบ้านเราครับ
ใช่ครับ ครับ
มาดูการอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับของสื่อมวลชนครับเพราะว่าเรามีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารตลอดเวลานะครับของบุคคลคนนั้นคนนี้เรื่องราวต่างๆมากมายทีเดียวนะครับ
ครับ อืม ใช่ครับ
กสทช.ครับก็เลยมีการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับความท้าทายภายใต้มาตรฐานจริยธรรมสื่อมวลชนครั้งที่ 2 ในพื้นที่ภาคตะวันออกครับ สำนักงานกสทช.โดยสำนักส่งเสริมการแข่งขันและกำกับดูแลกันเองจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการการส่งเสริมการรวมกลุ่มของผู้รับใบอนุญาตผู้ผลิตรายการและผู้ประกอบการวิชาชีพสื่อมวลชนในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ให้ปฏิบัติงานภายใต้จริยธรรมสื่อในหัวข้อการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลความท้าทายภายใต้มาตรฐานจริยธรรมสื่อมวลชนระหว่างวันที่ 18-19 กันยายน 2568 ณ ห้องประชุมคลาสสิกโรงแรมแมนดาริน อีสต์วิวพัทยา จังหวัดชลบุรี นายณัฐนนท์ ลีศัตรูพ่ายผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการแข่งขันและกำกับดูแลกันเองกล่าวเปิดการอบรมว่าข้อมูลส่วนบุคคลเป็นสิทธิมนุษยชนด้านความเป็นส่วนตัวซึ่งถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ต้องได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแม้สื่อมวลชนจะมีข้อยกเว้นบางประการนะครับในการนำเสนอข่าวเพื่อประโยชน์สาธารณะแต่ก็ยังต้องระมัดระวังในการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อไม่ให้ละเมิดสิทธิหรือว่าก่อให้เกิดผลกระทบต่อเจ้าของข้อมูล ที่ผ่านมาสำนักงานกสทช.นะครับได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการนำเสนอเนื้อหารายการที่มีการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งอาจเข้าข่ายละเมิดสิทธิเสรีภาพชื่อเสียงหรือความเป็นส่วนตัวของบุคคลตามมาตรา 40 แห่งพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ พ.ศ. 2551 จึงจำเป็นต้องส่งเสริมให้ผู้ประกอบวิชาชีพสื่อนะครับดำเนินงานภายใต้มาตรฐานจริยธรรมที่ชัดเจนสำหรับการอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้รับใบอนุญาตผู้ผลิตรายการและผู้ประกอบวิชาชีพในกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์ได้เรียนรู้แนวทางการปฏิบัติด้านของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลตลอดจนสร้างมาตรฐานร่วมกันนะครับในการทำงานสื่ออย่างมีจริยธรรม นายณัฐนนท์กล่าวทิ้งท้ายว่าขอให้การอบรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามความมุ่งหมายผู้เข้าร่วมสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานสื่อมวลชนอย่างมีมาตรฐานและจริยธรรมต่อไป ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าสื่อมวลชนนะครับเป็นผู้ที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารต่อสาธารณชนนะครับก็ต้องรู้ในเรื่องของขอบเขตของความเป็นส่วนตัวนะครับของบุคคลอื่นๆด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะครับและยุคสมัยนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะสื่อมวลชนเท่านั้นแต่ว่าประชาชนทั่วไปในบางครั้ง
ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะสามารถนำเสนอข่าวได้เองด้วย
ใช่ถูกต้องใช่ครับ
และบางครั้งเองอาจจะไปเป็นการล่วงละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่นโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการด้วยนั่นเองครับ
ครับ
บรรยากาศการแข่งขันกีฬาสีภายในของโรงเรียนเมืองพัทยา3สว่างฟ้าพฤทธารามกำลังอยู่ในช่วงการจัดการแข่งขันขึ้นนะครับซึ่งก็ปรากฏว่า มีทางด้านของคณะผู้บริหารเมืองพัทยาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันอย่างคึกคักทีเดียวครับ นางจิดาภาสุวัฒถาพรประธานคณะกรรมการสถานศึกษาพร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาดร.สุรีวรรณาผู้อำนวยการผู้บริหารโรงเรียนเมืองพัทยา3สว่างฟ้าพฤทธารามได้ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนเมืองพัทยา3สว่างฟ้าพฤทธารามหรือว่าสว่างฟ้าเกมส์ประจำปี 2568 นะครับโดยได้รับเกียรติจากนายบรรลือกุลวณิชประธานสภาเมืองพัทยาเป็นประธานในการเปิดงานและการแข่งขันกีฬาสีภายในอย่างเป็นทางการพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเมืองพัทยาคณะผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยาคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานครับ สำหรับการแข่งขันกีฬาสีภายในของโรงเรียนเมืองพัทยา 3 สว่างฟ้าพฤทธาราม เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย และนโยบายของเมืองพัทยา ในการที่จะส่งเสริมศักยภาพเยาวชนของชาติ ให้มีนิสัยรักการกีฬา มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด พร้อมทั้งยังเป็นการเฟ้นหานักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆ ต่อไปในอนาคต ซึ่งการแข่งขันกีฬาสีภายในของโรงเรียนเมืองพัทยา 3 สว่างฟ้าพฤทธาราม จัดเป็นประจำทุกปีการศึกษานะครับ โดยกิจกรรมในวันนี้มีการแบ่งนักเรียนออกเป็น 4 สีประกอบไปด้วยสีม่วง สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีส้มนะครับ เพื่อทำการแข่งขันกีฬา แล้วก็กิจกรรมประเภทต่างๆ 6 ประเภทการแข่งขันนะครับ ที่โรงเรียนได้มีการจัดขึ้นอาทิเช่น การแข่งขันชักกระเยอร์วอลเลย์บอล ฟุตซอล เซปักตะกร้อ แชร์บอล กีฬาพื้นบ้าน และการประกวดกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ครับ ก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีสำหรับสว่างฟ้าเกมส์ครับ
ครับผมถ้าพูดถึงตัวเลขนะครับก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็เชื่อใน ศาสตร์ของตัวเลขนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าวันเดือนปีเกิดนะครับหรือว่าวันไหนๆก็ตาม
ครับ
เลิกผานาทีต่างๆนะเวลาจะก้าวออกจากประตูบ้านนะครับ
ต้องไปขาไหนดีก่อน
อาคารไหนหรือว่าเวลาไหนอะไรแบบนี้นะครับนะฮะ
<laughs> ใช่ใส่เสื้อสีอะไรออกจากบ้านดีวันนี้
<laughs> ถูกต้องครับ
นะฮะ
เชื่อไหม
ก็มีบ้างนะครับตอนนี้เบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนมา2เบอร์แล้วนะตอนนี้
ก็มีบ้างนะ
<laughs> รู้สึกเบอร์แรกก็ไม่ค่อยดีขึ้นเบอร์นี้นี่ทำท่าจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ที่3แล้วครับ
อ๋อครับ อ๋อครับผมครับมาดูศาสตร์ด้านของตัวเลขกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าทางกลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลเมืองหนองปรือนะครับได้มีการเจาะลึกถึงศาสตร์พลังตัวเลขนะครับในการเสริมความมั่นใจในทุกด้านของชีวิตครับ วันนี้ที่โดมเทศบาลเมืองหนองปรือนายวันชัยแสนงามรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือเป็นประธานในการเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพกลุ่มพัฒนาสตรีประจำเดือนกันยายนตามโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลเมืองหนองปรือหัวข้อเจาะลึกศาสตร์พลังตัวเลขเสริมความมั่นใจในทุกด้านของชีวิตโดยมีนางณัฐนันท์บัวเจริญประธานกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองหนองปรือนำเหล่าบรรดาสมาชิกกลุ่มพัฒนาสตรีเข้าร่วมกิจกรรม โดยในวันนี้นะครับทางบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนได้เชิญวิทยากรอาจารย์แม่ไก่ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านตัวเลขมาวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมการอบรมดังกล่าวนะครับมุ่งเน้นการสร้างองค์ความรู้และทักษะใหม่ๆให้แก่กลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลเมืองหนองปรือโดยผู้เข้าร่วมจะได้ประโยชน์ทั้งด้านของการพัฒนาตนเองและการเสริมสร้างศักยภาพอาทิการเรียนรู้ศาสตร์พลังตัวเลขเพื่อนำไปใช้เสริมความมั่นใจและสร้างทัศนคติเชิงบวกต่อการดำเนินชีวิตการเพิ่มพูนความรู้และทักษะที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ทั้งชีวิตประจำวันนะครับและก็ประกอบอาชีพสร้างแรงบันดาลใจและความกล้าแสดงออกช่วยให้สตรีมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองและครอบครัวนอกจากนี้นะครับยังเป็นการสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งในกลุ่มพัฒนาสตรีซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนอีกทางหนึ่งด้วย อย่างที่บอกนะครับว่าเรานั้นก็วนเวียนอยู่กับตัวเลขนะครับมากมายทีเดียวนะครับนะฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ 1 และวันที่ 16 ของทุกเดือน
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะและก่อนหน้านั้นจะมีตัวเลขสถิติมากมายไปหมดเลย
ครับผมครับ
นะฮะก็เอาเป็นว่าถ้าหากว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลถ้าทำแล้วรู้สึกว่าสบายใจก็ไม่มีใครว่าอะไรถ้าหากว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
ครับ อืม ครับ ใช่ถูกต้องครับ
มากันที่บรรยากาศงานวันคล้ายวันเกิดนะครับของนายสุวัชชัยอัญชลีวิวัฒน์หรือว่ากู่ใช้อายุครบ 82 ปีนะครับก็มีคณะผู้บริหารเมืองพัทยารวมถึงบุคคลสำคัญเข้าร่วมอวยพรวันเกิดอย่างอบอุ่นครับ บรรยากาศที่โรงแรมการ์เด้นซีวีรีสอร์ทตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเองนะครับเมื่อนายอำนาจเจริญศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและนายประเวศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายมาโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาสมาชิกสภาเมืองพัทยาและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมมอบกระเช้าและอวยพรวันคล้ายวันเกิดนายสุวัชชัยอัญชลีวิวัฒน์นะครับหรือว่าที่หลายคนรู้จักกันดีในนามกูใช้ผู้บริหารเครืออัญชลีวิวัฒน์กรุ๊ปกลุ่มธุรกิจโรงแรมในพื้นที่เมืองพัทยาภายในงานจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายนะครับโดยผู้เข้าร่วมงานได้มีการพูดคุยจิบชากาแฟแล้วก็ส่งมอบคำอวยพรอย่างจริงใจท่ามกลางบรรยากาศที่สื่อถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างผู้บริหารท้องถิ่นและภาคธุรกิจในพื้นที่ ในปี 2568 นายสุวัชชัยมีอายุครบ 82 ปีนะครับและตลอดหลายปีที่ผ่านมาท่านก็ได้รับคำอวยพรทั้งในวันคล้ายวันเกิดและเทศกาลปีใหม่จากคณะผู้บริหารเมืองพัทยาตลอดจนบุคคลสำคัญในพื้นที่อย่างต่อเนื่องถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวและโรงแรมของเมืองพัทยาครับ บรรยากาศในการจัดงานนะครับก็ยังคงอบอุ่นเป็นกันเองแล้วก็เรียบง่ายเหมือนเช่นทุกปีครับ
ครับ อืม ครับผมมาทางด้านของสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยาครับก็มีการจัดอบรมนะครับพิมพ์ผ้าลายพระราชทานสิริราชภัทราภรณ์นะครับเสริมทักษะอาชีพกลุ่มสตรีครับ ที่ห้องประชุมโรงเรียนเมืองพัทยา 8 พัทยานุกูล สภาวัฒนธรรมเมืองพัทยาร่วมกับกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองพัทยา จัดโครงการฝึกอบรมการพิมพ์ผ้าลายพระราชทานสิริราชภัทราภรณ์เพื่อส่งเสริมการสร้างอาชีพและรายได้แก่สตรีในชุมชนโดยมีนายประเมศ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาเป็นประธานในการเปิดโครงการพร้อมด้วยนายมานะยาประคำประธานสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยานายมนตรีนามคีรีผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพัทยา 8 และนางนวรัตน์ค้าขายประธานกลุ่มพัฒนาสตรีเมืองพัทยาร่วมให้การต้อนรับการอบรมดังกล่าวนะครับมุ่งเน้นการถ่ายทอดองค์ความรู้และทักษะด้านการพิมพ์ผ้าลายพระราชทานสิริราชภัทราภรณ์ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งทรงออกแบบขึ้นเพื่อสืบสานศิลปะหัตถกรรมไทยและสามารถนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ในระดับครัวเรือนและชุมชน สำหรับโครงการครั้งนี้ไม่เพียงช่วยยกระดับศักยภาพและความเข้มแข็งให้แก่กลุ่มสตรีเท่านั้นยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับควบคู่ไปกับการสร้างเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคงโดยมีวิทยากรจากศูนย์ฝึกอาชีพเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครบ 36 พรรษามาบรรยายให้ความรู้ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆนะครับให้กับทางสมาชิกของสภาวัฒนธรรม หรือว่าผู้ที่อยู่ในแวดวงของการพิมพ์ผ้าลายพระราชทานนะครับ
และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาของข่าวท้องถิ่นประจำวันครับเราสองคนและทีมข่าวต้องลาไปก่อนขอบคุณในการติดตามรับชมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้ามาพัทยาและอยากทานอาหารทะเลสดๆต้องที่นี่เลยจ้าตลาดลานโพนาเกลือตลาดอาหารทะเลสดๆที่ใครเนี่ยเขาก็ต้องแวะนะครับ วันนี้เราพามาตะลุยตลาดนาเกลือโฉมใหม่กันบอกเลยว่าสายซีฟู้ดนะต้อง love เขาจัดโซนใหม่ครับที่เนี่ยของสดมากกุ้งหอยปูปลาสดแบบขึ้นจากเรือปุ๊บมาถึงที่นี่ปั๊บ จะซื้อกลับบ้านก็ได้หรือว่าจะให้เขาทำให้แล้วนั่งทานมันตรงนี้ก็จัดได้เลยนะครับ เลือกซื้อของเสร็จก็มานั่งทานที่โซนติดทะเลวิวดีบรรยากาศดีสุดมานั่งทานกันริมทะเลแบบนี้ฟังเสียงคลื่นดูพระอาทิตย์ตกดินสวยๆกันได้เลย ที่เนี่ยเขาเน้นความสะอาดแบบสุดๆครับ เดินทางสะดวกมากเปิดแมปมาที่ตลาดลานโพนาเกลือกันได้เลยที่จอดรถสะดวกมีอาคารจอดรถให้จอดกันได้อย่างสบายใจครับ ถ้าใครยังไม่มาถือว่าพลาดมากนะตลาดนาเกลือโฉมใหม่สดฟินอินเทรนด์มาแล้วจะหลงรักจะบอกให้
เตรียมตัวพบกับสินค้าที่ตอบโจทย์ธุรกิจโรงแรมและบริการในงาน Supply to Hotel ทั้งข้าวไทยพรีเมียม กล้องวงจรปิด โซลาร์เซลล์ ชุดเครื่องนอนคุณภาพ เครื่องสแกนพาสปอร์ตล้ำสมัย เครื่องกำเนิดไอน้ำและระบบน้ำร้อน ผ้าปูโต๊ะ ผ้าขนหนู เครื่องชงกาแฟ เครื่องผสมวัตถุดิบ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ สุขภัณฑ์ พรมทอมือ เครื่องสกัดเย็นเพื่อสุขภาพ และอาหารทะเลแปรรูป Supply to Hotel 8-9 กันยายนนี้ที่ Brighton Grand Hotel and Convention พัทยา ผู้ร่วมงานรับสิทธิ์ใช้งานเพจ thai.com ฟรี 1 ปีเต็ม นี่คือโอกาสในการสร้าง connection รังสรรค์ไอเดียใหม่เพื่อต่อยอดธุรกิจของคุณ supply2hotel.com
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ ศาลจังหวัดพัทยาจัดโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เจรจายุติข้อพิพาท ตามนโยบายประธานศาลฎีกาข้อที่ 1 ที่พึ่ง ดังวลีนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบฟ้องถ้ายังไม่ลองไกล่เกลี่ยกันก่อน
ศาลจังหวัดพัทยาเชิญชวนประชาชนผู้มีข้อพิพาททางแพ่งและคดีอาญา ความผิดต่อส่วนตัวทุกคดี ในเขตอำนาจศาลจังหวัดพัทยาเข้าร่วมดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เพื่อระงับข้อพิพาท โดยมีผู้ประนีประนอมช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ย ท่านสามารถยื่นคำร้อง โดยมายื่นได้ด้วยตนเอง หรือยื่นผ่านทางไปรษณีย์หรือระบบซีออส การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าธรรมเนียมศาล ไม่มีสถานะเป็นโจทก์หรือจำเลย และไม่มีประวัติว่าถูกฟ้องคดีต่อศาล ท่านสามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้ตั้งแต่เริ่มต้น และมีคำพิพากษาตามยอมจนจบกระบวนการที่ศาลจังหวัดพัทยาที่เดียว หากตกลงกันได้ ท่านสามารถขอให้ศาลมีคำพิพากษาตามยอม หากฝ่ายใดผิดสัญญา อีกฝ่ายสามารถบังคับคดีได้ทันที โดยไม่ต้องมีการฟ้องคดีกันอีก หากไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จให้ขยายอายุความออกไปอีก 60 วัน นับแต่วันที่การไกล่เกลี่ยสิ้นสุดลง จึงขอเชิญชวนทุกท่าน อย่าเพิ่งรีบฟ้อง ถ้ายังไม่ได้มาลองไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องกับศาลจังหวัดพัทยาก่อน ขอบคุณค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
และตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังเติบโตดีขึ้น
มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ
หยิบยื่นมิตรภาพ ยิ้มแย้ม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
พร้อมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อเมืองท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและงดงาม
เพราะที่นี่
พัทยาบ้านของเรา
Sophoncabletv ขอเป็นแรงผลักดัน ส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อคนพัทยา